ถ้าคุณคิดว่าตลาดของรถยนต์ไทยนั้นกำลังซบเซา ตัวเลข 9 วันแรกของ MotorExpo ปีนี้อาจจะทำให้คุณต้องคิดใหม่ได้แล้วนะครับ จากยอดจองเพียง 27,769 คันใน 9 วันแรกของปีที่แล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยกระโดดขึ้นเป็น 43,898 คัน หรือมียอดเพิ่มขึ้นมหาศาลกว่า 16,129 คันเลยทีเดียว นี่มันไม่ใช่ยอดโตธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือการดีดกลับของกำลังซื้อทั้งระบบที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่งานนั้นใกล้ที่จะปิดฉากลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียบเรียง 7 เรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับยอดจอง Motor Expo วันที่ 9 นะครับ นี่มันไม่ใช่การแข่งขันด้านราคาเพียงอย่างเดียวแล้ว แต่มันคือการแข่งขันเพื่อความอยู่รอดของแต่ละแบรนด์ในงาน Motor Expo เลยก็ว่าได้ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับ มีเรื่องใกล้ตัวแล้วก็สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือเรื่องการพักผ่อนที่มีคุณภาพ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอดขอเสนอเตียงเซนคอลเลกชันนะครับ ที่ต้องบอกตามตรงว่าเราเองก็ซื้อมาใช้แล้วเหมือนกัน เตียงนี้เนี่ยเป็นฐานเตียงพร้อมหัวเตียงดีไซน์สวยหรูจากเซนคอลเลกชันนะครับ จุดเด่นก็คือคุณภาพที่ดีเกินราคา ราคาก็เป็นมิตรแบบสุดๆไปเลยนะครับ เตียง 6 ฟุต เริ่มต้นเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้น โครงสร้างก็แข็งแรงเป็นไม้เต็งเสริมด้วยไม้อัด แข็งแรงทนทานรับประกันโครงสร้าง 3 ปีนะครับ ประกอบแล้วก็ติดตั้งให้ฟรีอีกด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าช่องของเรานั้นได้เลยนะครับ มาถึงเรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับ เราจะเล่าถึงกลุ่มผู้นำที่ไม่มีใครโค่นได้ อันดับที่ 1 เลยได้แก่ Toyota นะครับ สามารถทำยอดจองได้ที่ 7,214 คัน โดย Toyota สามารถมียอดจองเพิ่มขึ้นในวันที่ 9 ถึง 1,201 คันเลยนะครับ ถือว่ามหาศาลมากๆ อันดับต่อมาได้แก่ BYD นะครับ มียอดรวม 3,764 คัน เพิ่มขึ้น 610 คัน ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ อันดับที่ 3 ได้แก่ Honda มียอดรวม 3,648 คัน เพิ่มขึ้น 609 คันนะครับ เรียกว่า Honda นั้นไม่ยอมแพ้เลยทีเดียว อันดับที่ 4 ได้แก่ Omoda and Jaecoo ซึ่งปีนี้เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ มียอดรวม 3,267 คัน เพิ่มขึ้น 589 คัน อันดับที่ 5 นะครับ ก็ได้แก่ MG มียอดรวม 2,767 คัน เพิ่มขึ้น 407 คันด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมมากๆของ MG เลยทีเดียว เรื่องต่อมานะครับ ก็คือกลุ่มที่มีการสลับอันดับกันมากที่สุด มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งมากที่สุดนั่นเอง โดยมี Deepal แล้วก็ Great Wall Motor ที่เร่งเครื่องแซงขึ้นมานะครับ อันดับที่ 6 Deepal นั้นพุ่งขึ้นมา 2 อันดับ มียอดรวม 2,695 คัน โดยเพิ่มขึ้น 578 คันเลยทีเดียว อันดับที่ 7 นะครับ เหนือความคาดหมายมากๆ ได้แก่ Geely ในปีนี้ คงที่ในอันดับนี้นะครับ ด้วยยอดรวม 2,626 คัน โดยเพิ่มขึ้น 492 คันเลยทีเดียว อันดับที่ 8 Great Wall Motor นะครับ ขยับขึ้นมา 1 อันดับ มียอดรวม 2,622 คัน โดยเพิ่มขึ้นมากถึง 607 คันเลยนะครับ แล้วก็อันดับที่ 9 GAC Aion นะครับ ร่วงลงไป 3 อันดับเลย มียอดรวม 2,551 คัน โดยเพิ่มขึ้นเพียง 364 คันเท่านั้น เรื่องที่ 3 นะครับ ก็คือกลุ่มที่มั่นคงอยู่กลุ่มกลางตารางนั่นเอง อันดับ 10-14 นะครับ อันดับที่ 10 ก็ได้แก่ Mitsubishi มียอดรวม 1,856 คัน เพิ่มขึ้น 268 คันอย่างเหนียวแน่นนะครับ อันดับที่ 11 มียอดรวม 1,353 คัน ก็ได้แก่ Isuzu นะครับ โดยมียอดตัวเลขเพิ่มขึ้นถึง 396 คัน ถือว่า Isuzu นั้นเริ่มที่จะแรงขึ้นมาแล้ว อันดับที่ 12 นะครับ ถือว่าแรงใช้ได้เลยสำหรับ Chery นะครับ มียอดรวม 1,143 คัน เพิ่มขึ้น 210 คันเลยทีเดียว ซึ่งหากว่านับ Chery นั้นรวมกับ Omoda Jaecoo ซึ่งเป็นเครือเดียวกันนะครับ ก็จะมียอดจอง 1,143 คัน บวกกับ 3,267 คัน เท่ากับ 4,410 คันเลยนะครับ ซึ่งจะสามารถแซง BYD ผสมกับ Denza ที่มียอดรวม 3,764 คัน บวกกับ 325 คัน เท่ากับ 4,089 คันได้ทันทีเลยนะครับ โดยทิ้งห่างถึง 321 คันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากของ Chery นะครับในปีนี้ ซึ่งเป็นสัญญาณว่ารถจีนสายเทคโนโลยีระดับกลางถึงบนนั้นเริ่มที่จะได้รับการยอมรับในตลาดประเทศไทยอย่างจริงจังแล้ว อันดับที่ 13 นะครับ ก็ได้แก่ Mazda มียอดรวม 908 คัน เพิ่มขึ้นถึง 146 คัน Mazda ก็เกือบที่จะ 1,000 คันแล้วนะครับ อันดับที่ 14 Zeekr มียอดรวม 778 คัน เพิ่มขึ้น 132 คัน เรื่องต่อมานะครับ ก็คือมีการสลับตำแหน่งในกลุ่มท้ายตารางนะครับ จนถึงระดับแบรนด์หรูต่างๆ อันดับที่ 15-20 นั่นเอง อันดับที่ 15 นะครับ ก็ได้แก่ Nissan มีการขยับขึ้นมา 1 อันดับ มียอดรวม 769 คันนะครับ เพิ่มขึ้น 168 คัน อันดับที่ 16 นะครับ Avatr ร่วงลงไป 1 อันดับนะครับ มียอดรวม 713 คัน เพิ่มขึ้น 98 คัน อันดับที่ 17 นะครับ XPeng มียอดรวม 648 คัน เพิ่มขึ้น 59 คันด้วยกัน อันดับที่ 18 Ford นะครับ มียอดรวม 505 คันเท่านั้น เพิ่มขึ้น 90 คัน อันดับที่ 19 นะครับ Mercedes-Benz มียอดรวม 465 คัน Benz ทำเพิ่มได้ 60 คันเท่านั้น อันดับที่ 20 นะครับ BMW นะครับ มียอดรวม 424 คัน แต่ว่ามีจองเพิ่มขึ้น พรวดขึ้นมาถึง 99 คันด้วยกัน เรื่องต่อมาเรื่องที่ 5 นะครับ ก็คือสรุปภาพรวมเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว Motor Expo นะครับ 9 วัน ปีนี้เนี่ยไม่ได้แผ่วนะครับ แต่คือการเร่งตัวของตลาดรถยนต์ในประเทศไทย ถ้ามองผ่านตัวเลข 9 วันแรกของ Motor Expo ปีล่าสุด เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ภาพที่ออกมาก็ชัดเจนว่าตลาดนั้นไม่ได้หดตัวตามที่หลายคนนั้นรู้สึกนะครับ แต่กำลังเร่งตัวอย่างชัดเจน ปีที่แล้วนะครับ 9 วันแรกตลาดทำยอดรวมได้ 27,769 คัน แต่ว่าปีนี้ 9 วันแรกนะครับ ยอดขยับขึ้น 43,898 คัน เพิ่มขึ้นมากกว่า 16,000 คัน นี่ไม่ใช่แค่การขยับตัวเล็กน้อยแล้วนะครับ แต่มันคือการขยายตัวทั้งระบบเลยทีเดียว Toyota นะครับ ภาพรวมก็ยังคงเป็นแกนหลักของตลาด Toyota นั้นเป็นเบอร์หนึ่งของตลาดเหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาไม่ใช่แค่การรักษาตำแหน่งยอดจองนะครับ แต่ว่ายอดจองนั้นก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับปีก่อน จาก 4,600 กว่าคันใน 9 วันแรกของปีก่อน เพิ่มขึ้นมาถึง 7,000 คันในปีนี้ นี่สะท้อนให้เห็นว่าต่อให้ตลาดเปลี่ยนไปแค่ไหน ความเชื่อมั่นในแบรนด์ Toyota ก็ยังเป็นตัวตัดสินหลักของคนไทยจำนวนมากนั่นเอง BYD นะครับโต แต่ไม่ใช่ตัวที่โตแรงที่สุด แม้ว่า BYD จะยังครองตำแหน่งหัวแถวของฝั่ง EV แต่เมื่อดูอัตราเติบโตนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า BYD นั้นไม่ได้พุ่งแรงที่สุดในตลาด ยอดเพิ่มขึ้นจากราวๆนะครับ 2,900 คัน เป็นประมาณ 3,700 กว่าคันนะครับ ตรงนี้สะท้อนให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า 1 EV นั้นยังมีแรงซื้อนะครับ แต่ว่า 2 ตลาดนั้นเริ่มที่จะกระจายไม่ได้เทไปที่ค่ายเดียวเหมือนเดิมแล้วนะครับ เหมือนช่วงแรก MG นะครับคือหนึ่งในค่ายที่โตแรงที่สุด ถ้ามีค่ายที่ได้อานิสงส์จากโมเมนตัมปีนี้ที่ชัดพอสมควรนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ MG ยอดเพิ่มขึ้นจากประมาณ 1,500 คัน เป็นเกิน 2,700 คันในช่วงเวลาที่เท่ากันนะครับ อัตราเติบโตสูงกว่าหลายแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วก็ในจีนด้วย นี่คือสัญญาณว่าตลาดไทยนั้นเริ่มที่จะแยกจีนราคาที่ถูกนะครับกับรถจีนที่สร้างตัวในระยะยาวออกจากกันแล้ว GAC Motor นะครับยอดยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากประมาณ 1,900 คันในปีที่แล้ว เป็นมากกว่า 2,500 คันนะครับ ซึ่งก็จะสะท้อนให้เห็นว่าลูกค้าไม่ได้หนีรถจีนทั้งหมด แต่ว่าเลือกแบรนด์ที่ดูมีการรับประกันที่มั่นคงกว่าแบรนด์อื่นนั่นเอง ค่ายญี่ปุ่นหลายแบรนด์กำลังฟื้นตัวตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Honda ซึ่งปีนี้นี่ฟื้นตัวอย่างชัดเจน Mitsubishi Isuzu นะครับ ก็ต่างมียอดเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ไม่ได้เป็นการฟื้นตัวแบบหวือหวา แต่เป็นการโตอย่างนิ่งแล้วก็มั่นคงนั่นเอง นี่แปลว่าคนไทยจำนวนมาก ยังไม่ได้ตัดรถญี่ปุ่นออกจากสมการของเขานะครับ แต่กำลังใช้มันเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยให้กับตัวเองนั้นมากขึ้น แต่มันไม่ใช่ทุกค่ายที่จะรอดนะครับ ในขณะที่หลายแบรนด์นั้นโต แต่ว่าบางแบรนด์ก็กลับถอยหลังอย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นนิสสันนะครับ คือหนึ่งในตัวอย่างที่ยอดลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อน มันก็สะท้อนให้เห็นว่าถ้าแบรนด์ไม่มีของใหม่ ไม่มีโมเมนตัมต่อให้ฐานเดิมนั้นแข็งแกร่ง ก็มีสิทธิ์ถูกตลาดนั้นดันออกไปได้นะครับ ภาพจริงของตลาดตอนนี้นะครับ คนซื้อนั้นเริ่มที่จะเลือกแบรนด์มากกว่าเลือกเทคโนโลยีด้วยกัน สิ่งที่ชัดเจนที่สุดของตัวเลขในปีนี้คือตลาดมันไม่ได้เห่อ EV เหมือนปีก่อนหน้าแล้วนะครับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า EV นั้นคนกำลังมองหาว่าใครนั้นจะอยู่ได้นานกว่าใคร ใครจะมีศูนย์รองรับจริงนะครับ ใครจะมีความเสี่ยงต่ำกว่า จากเดิมที่เคยถามว่าเฮ้ยคันนี้ถูกไหม วันนี้กลายเป็นแบรนด์นี้จะอยู่รอดไหมในอีก 5-10 ปีข้างหน้า Motor Expo ปีนี้เนี่ยไม่ใช่ภาพของตลาดที่กำลังจะทรุดนะครับ แต่เป็นภาพของตลาดที่กำลังจะเปลี่ยนยุทธศาสตร์ จากยุคที่แข่งกันตัดราคาเอาของถูกเข้าแลกนะครับ สู่ยุคแข่งขันด้านความน่าเชื่อถือ แล้วจากนี้ไปนะครับ ตลาดจะไม่ได้ถามว่าใครถูกกว่า แต่จะถามว่าใครนั้นเสี่ยงน้อยกว่ากันนั่นเอง เรื่องต่อมาก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ถ้าพูดถึงดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดใน Motor Expo ปีนี้ มีชื่อหนึ่งนะครับที่หนีไม่พ้นเลยก็คือ Omoda and Jaecoo ปีที่แล้วนะครับในช่วง 9 วันแรก ยอดของกลุ่มนี้อยู่แค่ประมาณ 1,008 คันเท่านั้น แต่ว่าปีนี้ตัวเลขกระโดดขึ้นมาเป็น 3,267 คัน นี่ไม่ใช่แค่โตธรรมดาแล้ว แต่มันคือการพุ่งแบบเปลี่ยนสถานะเลยทีเดียว ลองคิดภาพง่ายๆนะครับ ปีที่แล้วยังเป็นแบรนด์ที่คนไทยส่วนหนึ่งยังถามว่ามาจากไหน ศูนย์บริการนั้นจะพอไหมอะไรจะมีหรือเปล่า แต่ว่าปีนี้คำถามพวกนั้นเนี่ยเงียบลงไปเยอะเลย สิ่งที่ทำให้ Jaecoo นั้นโตนะครับคืออะไร มันไม่ใช่แค่ดีไซน์แล้ว หรือไม่ใช่แค่ราคา แต่มันคือความรู้สึกว่าบริษัทแม่นั้นเอาจริงในตลาดในประเทศไทยแล้ว ในปีที่แล้วนะครับ Jaecoo ยังอยู่ในช่วงสร้างชื่อ แต่ว่าปีนี้มันกลายเป็นตัวเลือกจริงของคนที่อยากได้รถจีนขึ้นมาแล้ว แต่ไม่อยากเสี่ยงกับแบรนด์ที่สถานะนั้นไม่ชัดเจน จากพันคันสู่ 3,000 กว่าคันภายในปีเดียว Jaecoo นั้นไม่ได้แค่ขายรถแล้วนะครับ แต่มันกำลังขายความสบายใจให้กับลูกค้าบางส่วนในประเทศไทยนั่นเอง เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 7 นะครับ ความจริงระหว่างค่ายญี่ปุ่น แล้วก็ค่ายจีนปัจจุบันที่คุณควรรู้ จากข้อมูลยอดจองในงาน Motor Expo ที่ผ่านมา ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความผันผวนของตลาดนะครับ โดยเฉพาะการเปรียบเทียบยอดจองระหว่างค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน แล้วก็ค่ายรถยนต์ดั้งเดิมจากญี่ปุ่นทำให้เราสามารถวิเคราะห์ภาพรวมกลยุทธ์ของทั้งสองกลุ่มได้อย่างน่าสนใจเลยนะครับ ข้อแรกก็คือเรามองว่าแรงกดดันของรถไฟฟ้าจีนนั้น มันต้อง active ตลอดเวลานั่นเอง ข้อสังเกตเลยนะครับที่ว่า BYD อาจจะมียอดแผ่วลงไปมากในปีนี้ หากไม่มีรถรุ่นใหม่ๆมาเสริมทัพเลยนะครับ ถือเป็นภาพสะท้อนอยู่เหมือนกัน กลยุทธ์หลักของค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจีนเกือบทั้งหมดในตลาดนะครับ แม้ว่า BYD จะยังคงอยู่ในอันดับ 2 ของยอดจองค่ายจีน ต้องอาศัยการลดราคา การแนะนำรุ่นย่อยใหม่นะครับ หรือการเปิดตัวรถยนต์ใหม่ในช่วงเวลาที่ถี่กว่าเพื่อสร้างกระแส แล้วป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคนั้นรอคอยรุ่นถัดไปนะครับ เรียกง่ายๆ คือค่ายจีนส่วนใหญ่นั้นก็จะเหนื่อยกว่าค่ายญี่ปุ่น หากแบรนด์ไหนนั้นเริ่มที่จะหยุดนิ่ง ยอดจองก็จะถูกแบรนด์อื่นนั้นที่เพิ่งเปิดตัว หรือมีการลดราคาแซงหน้าไปทันที บทสรุปเรื่องต่อมาก็คือความยั่งยืน แล้วก็พลังของแบรนด์ของญี่ปุ่น ไม่ลดก็ยังนำได้ ในทางกลับกันนะครับ สิ่งที่เรามองก็คือยอดจองของค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นนั้น โดยเฉพาะ Toyota แล้วก็ Honda กลับแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นจากความเชื่อมั่นในแบรนด์นั่นเอง Toyota นะครับสามารถยึดอันดับ 1 ได้ แล้วก็ Honda ก็ยังอยู่ในอันดับที่ 3 หรือ 4 สม่ำเสมอ แม้ว่าพวกเขาในบางช่วงนะครับอาจจะไม่ได้มีแคมเปญลดราคาที่รุนแรง แล้วก็มีการเสริมทัพรถยนต์รุ่นใหม่ๆ น้อยกว่าค่ายจีนมาก การตลาดที่ยั่งยืนเท่านั้นที่ค่ายญี่ปุ่น เน้นไปการขายรถยนต์ไฮบริดซึ่งยังคงเป็นตลาดหลักแล้วก็มีการทำตลาดอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องอาศัยกระแสเปิดตัวรถใหม่เหมือนค่าย EV จากประเทศจีน แต่ว่าให้บริการหลังการขายแล้วก็มีอะไหล่ที่รวดเร็ว ถือว่าก็เป็นต่อเล็กน้อยอยู่พอสมควร ซึ่งก็มีข้อสังเกตนะครับว่าการที่ค่ายจีนนั้นต้องพยายาม active เปิดตัวรถใหม่บ่อยๆ อยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นสัญญาณของจุดอิ่มตัวในธุรกิจ EV จากประเทศจีนก็ได้ ถือว่าเป็นมุมมองอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็อาจตีความได้แบบนี้นะครับว่ากระแส EV นั้นอาจจะลดลงก็ได้ กล่าวโดยสรุปเลยนะครับ จากบทความตรงนี้ ตลาดรถยนต์ไทยกำลังแสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันของทั้งสองกลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ค่ายญี่ปุ่นเขาอาศัยความเชื่อมั่นแล้วก็ความยั่งยืน ส่วนค่ายจีนอาศัยความรวดเร็ว แล้วก็ราคาเพื่อขับเคลื่อนยอดขายนั่นเอง แต่ทั้งสองกลุ่มนะครับต่างก็พิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถยืนอยู่บนหัวตารางยอดจองได้พร้อมกัน ตลาดของรถยนต์ในประเทศไทยในปีนี้กำลังก้าวข้ามผ่านการแข่งขัน เรื่องราคาไปแล้วอย่างเด็ดขาดนั่นเอง นี่คือสมรภูมิแห่งความมั่นคงแล้วก็อนาคตในระยะยาวที่ใครไม่แข็งแกร่งพอนะครับ ก็พร้อมที่จะถูกกลืน หายไปจากตลาดทุกเมื่อเลยทีเดียว ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ไปสรุป 7 หัวข้อที่น่าสนใจสำหรับยอดจอง Motor Expo วันที่ 9 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบบทความประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ